คุณผู้ชมครับที่ระยองครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยรูปร่างกำยำโชว์ลีลามวยไทยท่วงท่าเนี่ยทะมัดทะแมงนะฮะเป็นที่ชื่นชอบของคนที่เห็นนะครับและหลายคนก็ไปถ่ายคลิปแล้วก็แชร์ในโลกโซเชียลนี่ฮะ
<chuckles> โอ้โฮ
เออเขาตั้งฉายาเลยนะจาพนมสองนี่
โอ้โฮ
เข่าหน่อยศอกหน่อย
เออ
นี่ดูนิ้วต่างๆเนี่ยนะฮะดูลีลาแล้วโอ้โหคนขอถ่ายคลิปเลยตำรวจสภ.วังจันทร์บอกว่าก่อนหน้านี้ได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุคนคลุ้มคลั่งครับบริเวณถนนคลองไผ่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบแล้วก็คุมตัวหนุ่มคนนี้มาได้มาที่สภ.วังจันทร์เพื่อสงบสติอารมณ์ทราบชื่อชื่อนายเปิ้ลอายุสี่สิบปีและหลังจากสงบสติอารมณ์เสร็จนายเปิ้ลคนนี้แหละที่โชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทยให้เจ้าหน้าที่ดูหน้าโรงพักนะฮะร่ายรำท่าทางท่าท่วงท่ามวยไทยนี่ทั้ง โอ้โห ชุบฉับชุบฉับเลยนะฮะหนักแน่นด้วยนะ เจ้าหน้าที่ก็ชอบใจ
อืม
คนที่มาติดต่อราชการเขาเห็นเขาก็ยิ้มเนี่ยนะฮะจนกระทั่งทางญาติมารับตัวกลับไป นักข่าวก็เลยตามไปถึงที่บ้านเลยนะว่าเรียนมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะไปเจอน้าสาวของนายเปิ้ล
อ๋อ
แต่เนี้ย
น้าสาวบอกแบบนี้ครับ
แต่เขาเคยไปขู่ใครอะไรมั้ง
ไม่มีเขาไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยขู่ใคร
บอกว่า เปิ้ลหลังจากที่กินยาเข้าไปอาการดีขึ้นอ้าวยาอะไรถามน้าต่อเนี่ยนะฮะแล้วน้าก็บอกว่ากำลังพักอยู่ในบ้านแล้วก็เล่าว่าเปิ้ลเนี่ยจริงๆป่วยเป็นจิตเภท
ตาม
อืม
สาเหตุเกิดจากเลิกลากับคนรักแล้วจากนั้นก็ไปบวชพระเป็นเวลาสามเดือนสงบจิตสงบใจลาสิกขาออกมาก็เข้าไปทำสวนแต่ว่าเริ่มมีเหมือนกับผิดปกติไปจากเดิม ชอบเดินถือมีดแล้วก็สวดคาถาไปตามถนนนะฮะคนไม่รู้จักก็หวาดกลัวแต่ว่าคนในพื้นที่บอกก็รับรู้เป็นอย่างดีครับและที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำร้ายใครสาเหตุที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งก็เพราะไม่ได้กินยาครับ
อ๋อ
กินมั่งไม่กินมั่งแล้วแต่เนี้ย
แต่เขาเคยไปขู่ใครอะไรมั้งไหม
ไม่มีเขาไม่เคยทำร้ายใครไม่เคยขู่ใคร
อืม
มีแต่ชาวบ้านก็ด่ากันไปตาม
ด่าตามภาษาเขา
เขาเนี่ยเออแต่ตอนนี้ก็ติดต่อหมอเขารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยพอพอวันที่ออกมาจากโรงนู่นนะ
อ๋อ ลงที่ที่โรงพักที่เขาเชิญตัวไปอะไป
ที่เขาเอาเข้าไป
ไปสงบสติอารมณ์อะนะ
อืมนะก็ขอให้หายไวๆนะนะฮะที่สำคัญคือ
เออต้องห้ามขาดยา
จะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วก็รับประทานยาตามแพทย์สั่งอย่างต่อเนื่องนะฮะ
อืม ค่ะ